สวัสดีครับ สวนลุงใหญ่อะโวคาโดฟาร์ม ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้ว หลายๆพื้นที่ก็เตรียมการเพาะปลูกกันอย่างคึกคักครับ ช่วงนี้ลูกค้าก็ทยอยกันขนต้นกล้าไปปลูกกันแล้วบ้างนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศเหมาะแก่การปลูกเป็นอย่างมาก แต่บางพื้นที่ฝนก็ยังตกไม่มากนะครับ บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยตก ฝนมายังไม่สม่ำเสมอ เป็นเหตุให้บางท่านก็ตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะไม่มีระบบน้ำสำรอง คลิปนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการปลูกอะโวคาโดในช่วงต้นฤดูฝน ควรเตรียมอะไรบ้าง สำหรับท่านที่ไม่ได้วางระบบน้ำก่อนปลูกนะครับ ก็ควรที่จะมีการวางแผนไว้ให้ดี เพราะโดยส่วนมากในช่วงต้นฤดูฝนนะครับ จะมีความเสี่ยงเรื่องฝนตกไม่สม่ำเสมอนะครับ ท่านที่อาศัยแต่ให้เทวดารดน้ำให้นะครับ อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ ต้นไม้ขาดน้ำกระทันหันได้เหมือนกัน เพราะว่าต้นกล้าที่ปลูกใหม่นะครับ รากยังแผ่ขยายได้ไม่ไกลนัก ทำให้รากส่งน้ำขึ้นไปได้น้อยนะครับ ประกอบกับแดดที่ร้อนแรงนะครับ แผดเผาใบ โอกาสที่ใบจะไหม้เนี่ยเป็นไปได้สูงมาก จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าต้นไม้ที่ปลูกใหม่เนี่ยนะครับ ขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ ความชื้นคือต้องสม่ำเสมอ บางต้นเนี่ยนะครับ ขาดน้ำเกิน สาม วันนะครับ ใบก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ หรือไม่ก็ยอดก็ไม่เดินละ จะเริ่มแสดงอาการที่ใบนะครับ ใบจะเริ่มเหลืองนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานเข้านะครับ ต้นจะเริ่มแกน เท่ากับว่ามันจะเร่งออกดอกนะครับ แทนการแตกใบ ดังนั้นแล้วนะครับ ช่วงอายุปลูกตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึง หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับ แนะนำเลยว่าไม่ควรขาดน้ำบ่อยนะครับ เพราะว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตโดยตรงเลย หรือถ้าไม่มีน้ำจริงๆนะครับ ก็ควรจะหาฟางหรือเศษหญ้ามาคลุมโคนต้นนะครับ เพื่อรักษาความชื้น ก็อยู่ได้ สี่ถึงห้า วันนะครับ หรือถ้าพื้นที่ไหนมีความแห้งแล้งจริงจริงๆนะครับ ก็ต้องหาแกลลอนนะครับ มาเจาะรูแล้วก็ทำแบบเป็นน้ำหยดไว้ให้ เรามาดูต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้มีความแตกต่างจากต้นที่ผ่านมาตรงที่ว่าลักษณะใบจะเขียวนะครับ แล้วก็มีการแตกยอดแตกใบอ่อนขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับ เพราะว่าต้นนี้ได้รับน้ำอย่างเพียงพอเนาะ แล้วก็โคนพื้นนะครับ จะคลุมไปด้วยเศษฟางนะครับ
หน้าดิน
เป็นการรักษาความชื้นนะครับ ป้องกันแดดแผดเผาหน้าดิน ถ้าจะให้แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีระบบน้ำสำรองนะครับ ควรจะปลูกในช่วงที่ มีฝนกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับนานติดต่อกันเป็นสัปดาห์
เอากิ่งนั้นออกด้วย กิ่งนั้นพื้นเมือง
ต้องคอยติดตามดูนะครับ พยากรณ์ฟ้าฝนอากาศ ส่วนใหญ่ในช่วงต้นฤดูฝนนั้นนะครับ ก็มันไม่ค่อย
กิ่งพื้นเมืองออกด้วย
แน่นอนเนาะ ฝนไม่ค่อยสม่ำเสมอ ที่สำคัญคือต้องคอยสังเกตการเจริญเติบโตนะครับ ว่ามีการแตกยอดอ่อนแตกใบมาใหม่ไหมนะครับ ตรวจดูที่โคนต้นนะครับ ว่ามีความชื้นเพียงพอหรือไม่นะครับ ไม่ฉะนั้นนะครับอาจจะทำให้เสียเวลานะครับ จนต้องเริ่มต้นใหม่ คลิปนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ